ค่ะนี่ผู้ผู้ลางคนว่าโอ้ยคือลำเป็นบ่ย่านเจ้าของลำบากบ่เลี้ยงหลายแท้คนอยู่ผู้เดียวสองคนหนึ่ง
เออ เออ อืม
เออเป็นหยังคือเลี้ยงหลายแท้อันมันเป็นภาระบ่เมื่อยบ่แต่ว่าอันนี้มองนี่บ่ได้ว่าเป็นภาระค่ะ นี่คือทรัพย์สมบัติ
อืม อืม
สิบสามโตกับสิบสามชิ้นค่ะเฮาคิดอยากขายมื้อใดก็ขายได้
ค่ะ อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ตามที่หูกันเนาะค่ะ
มันถอย
ราคามันถอย แต่ว่าขันช่วงมันเป็นราคานี่พ่อค้าก็สิแลนดีโพดล่ะว่าแต่เฮาเอ้ยว่าอยากขายค่ะ
มัน มันถอย แต่คันเฮาบ่ขายก็คือว่าเป็นทรัพย์สินของเฮาอยู่เนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะแม่นแม่น
เฮาก็เฮาก็ยัง เฮาก็บ่ได้เดือดร้อนก็เอาไว้ใช้ยามเฮาเดือดร้อนเนาะ
แม่นค่ะกับกับบ่ได้เดือดร้อนเฮาก็บ่ได้ใช้แต่ว่าขันฮอดเวลาขันเพิ่นจังตัวผู้เพิ่นใหญ่เพิ่นได้เอ่อเอิ่นฮอดเวลาเพิ่นพอขายแล้วเฮาก็เฮาก็หมุนออกไป
อืม
ตัวเมียเฮาก็จะเอาไว้ให้เพิ่นอยู่นำเฮาให้มีลูกมีหยังไปซะก่อน
อืม ถือว่า ถือว่าแก้ขัดแก้ แก้นี่เนาะค่ะเลี้ยง
แม่นค่ะ
เลี้ยง คันตามที่หนูฟังพี่มานี่ก็ถือว่าเลี้ยงง่ายเนาะ
แม่นค่ะ ง่ายง่าย
เลี้ยงง่าย เลี้ยงได้ ถ้าเลี้ยงได้ก็คือหายจนไปเลย
แม่น